ท่านนะครับ จะได้มีโอกาสนะครับพบพ่อ
พ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องครับกุ้งภูริกาสมหมายคนนี้
ขอบคุณค่ะ
ขออาสารับใช้พ่อทุกสาร
ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ เป็นศักดิ์ศรีของคนขุนหาญเฮาว่า
นะ
อำเภอขุนหาญเฮาที่เอาซอสอไว้คือเก่าได้
แก่
ลูกพ่อมาแค่เบอร์หนึ่งนะ
น้องกุ้งภูริกาสมหมายมา
อย่าผิดเบอร์
พ่อคุณแม่นะครับวันนี้เดินทางมาเคาะประตูบ้านขอคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่โดยตรง
ตัวจริงเสียงจริงแม่
จอ
ฝากผู้แทนคนขุนหาญเฮานะพ่อเด้อฝากรักษาซอสอให้อยู่ในอำเภอ
เจริญอดีตัก
นะครับวันนี้ได้รับความยินดีความยินยอมครับ
โบชัวผู้นี้อยู่แล้วในเบอร์ในโบชัวละแม่เด้อให้เด็กผู้แทนคนขุนหาญเฮาคือเก่า
เรียกยื่นบัตร ก รุปประเพณีเพื่อ
เลือกตั้งแล้วเป็นศักดิ์ศรีของคนขุนหาญว่าเราจะเอาสสไว้ในอำเภอขุนหาญ
กรุบสรอกบาทเป็นต่างๆกระบวนแห่เป็นต่างๆ
เบอร์อะไรนี่เบอร์หนึ่งโอ้ นะคะขุนหาญ
ตำบลพาน
ดึงเอาสสให้อยู่ในขุนหาญเราให้ได้นะยายเด้อ
นำโดยท่านนายกสุบินวิกาครับ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยว
การท่องเที่ยวเองหรือเมืองศรีสะเกษเองก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองครับก็ได้ให้การสนับสนุนเดี๋ยวออกนี้เรา
ไม่มีความมั่นใจในความปลอดภัยเราจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เราสิ่งเหล่านี้เราเป็นฝ่ายค้านเราต้องค้านเพื่อเอาแผ่นดินของเรานั้นคือเพื่อเอาแผ่นดินของหลวงนะครับ
ไปอีกฝั่งบ้านโนนแฝกก็พอละ แข็งแรงสุขภาพดีในการเสนอความคิดในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับพี่น้องครับแต่พิสูจน์ยังไงว่าเรารักท่านนายกทักษิณครับพิสูจน์ด้วยปลายปากกาของท่านครับวันที่20
นั้นนำโดยท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกขวัญใจของพี่น้องประชาชน
โอ้ 8384 เอาอีก16 ปีเนาะให้ถอดหน่อยเนาะแม่เนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนค่ะแม่
จำ และก็ได้ใช้นโยบายนั้นเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายโครงการตามติด
ค่ะ ค่ะค่ะ ฝาก
พี่น้องชาวตำบลพานและอำเภอขุนหาญทุกท่านครับกุ้งภูริกาสมหมายและ
โอ้ฝากนะ
น้องกุ้งกำลังมาครับต้องขอขอบคุณครับมายืนรอกันเต็มหน้าบ้านสองข้างฝั่งถนน
ค่ะค่ะฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะคะ
ลูกสาวคนใหญ่ล่ะนี่
ค่ะเบอร์หนึ่งนะแม่เด้อฝากเบอร์หนึ่งน้ำค่ะโตจริงเสียงจริงแม่เทพสมหมาย ผู้นี่ เห็นแล้วแนมหา
ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่มีคุณค่านะครับผู้บริการนั้นเข้าใจในเรื่องนี้
เป็นแล้วนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่กลับเดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ
ผลจากการไฟฟ้าฝากด้วยนะครับขออนุญาตขอคะแนนจากรัฐอิสราพรปรินติ้งนะครับก็ขอการเชิญชวนไปใช้
ทางมาจากทางไกลกุ้งภูริกาวันนี้โบกไม้โบกมือสวัสดีทักทายพี่น้องในที่ว่าการอำเภอ
ใช้เสียงพี่น้องชาวขุนหาญครับรวมพลังคนขุนหาญ
ตำบลพาน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ยื่นเสียงดีครับพี่น้องครับเสียงดีครับ
ขออนุญาต
วันนี้กุ้งภูริกาสมัย แรงของท่านหนึ่งเสียงมีความหมายสำหรับเราครับพรรคเพื่อไทยมาก
นะคะ แมนบอ ฝากนะฝากซอยกันเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์คนคุณหารนะพ่อ
พรรคเพื่อ วันนี้ เรามาขอคะแนนเสียงครับพี่น้องครับได้โอกาสเราได้มาหาเสียงวันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับการเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมกันยายนปีหน้าเราจะเป็นกำลังใจเป็นแรงสั่นสะเทือนให้ถึงท่านขอคะแนนเสียงจากท่านครับเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้มีโอกาส
น้องคือเก่า
กุ้งภูริกาคนนี้
เนาะค่ะ ฝากด้วยนะคะ
คือคนที่ใช่แน่นอน
เบอร์ 1โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
การเมืองครับ เป็นผู้ติดตามผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการประจำตัว
เนาะเบอร์เอาไปที่ตั้งเบอร์อะไร โอเคขอบคุณค่ะแม่ขับรถปลอดภัยยังไงร้านจะฝากได้พอเด้อแม่ฝากเด้อค่ะ
แม่แต่ก่อนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
แม่นอน
กินอยู่เนาะ
มีคนสสอมันเทพนู่นนี้
ร้องไห้
จ้าสาธุให้ได้จ้า
จ้าจ้า
นี่หนูไปหลายบ้านละชาวบ้านร้องไห้ก็จะร้องไห้
เชิญครับแม่เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวรออย่างนี้จะแม่ จ้าจ้า ใส่สับประมุยห้อยไหม
โดยเฉพาะบุญเขาฉากของเฮานะครับ มือต้องมีการเลือกตั้งซ่อมครับ
เนาะค่ะซอยกัน
อีกอันหนึงนะครับ
บ้านเฮาซอยกัน
เสียงที่ท่านได้ยินขณะนี้เป็นเสียงรถประชาสัมพันธ์ประจำของท่าน
เบอร์ 1ก็
ประธานโดนตัดสินที่นำทรัพย์ครับยังมีท่านอดีตนายกแล้วก็พร้อมใจกันส่งเสียงครับส่งเสียงให้ถึงท่านอดีตนายกทักษิณ
แม่โอ้ยวันนี้มาฝากโอ้หอน
คนคุณหารก็ต้องเอาคนคุณหารตัวเนาะ ไปหาไงคนกันตลาดก็ต้องเติมน้ำมันไปหาเขา
แมน สู้ค่ะ